มาเที่ยวอุทยาน แห่งชาติเขาน้ำค้าง ข้างบนเป็นภูเขา ข้างล่างน้ำมันค้างอยู่ตรงเนี้ย เขาก็เลยเรียกว่าเขาน้ำค้าง อันนี้มั่วนะครับ
อันนี้ไลฟ์สดหรือไอ้นี่
ผมบันทึกวิดีโอไว้ มันไม่มีสัญญาณนะ ขณะนี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ การสู้รบระหว่าง รัฐบาลไทยกับ คอมมิวนิสต์ ซึ่งตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นที่หลบซ่อน ของขบวนการโจรก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ระหว่างเดินทางมาก็ มีหลุมมีบ่อ คาดว่าน่าจะเกิดจาก การระเบิด มั้ง <laughs> อืม ขณะนี้กำลังขึ้นเขาลงเขา ไต่ไปเรื่อย วิวสวยดี สารถีคือ นายสกลกิจ คนเดิม โอ้ย หนักมาแท้ นี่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  นี่ เป็น เขาบอกว่าจาก ประวัติที่อ่านมาเขาบอกว่า เป็นป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันมีความอุดมสมบูรณ์มาก ไม่มีการบุกรุกป่า ก็มีแต่ป่ายางเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีการบุกรุกเลย
ไปไหน
อ้าว งานงอกแล้วผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง